ตำรวจ
อืม
ถ้าอยู่ 90 วันเนี่ยมันหมดแล้วนะหมดเกณฑ์แล้วนะ
ครับ
ท่านจะทำอย่างไร ท่านจะเลื่อนยืดเวลาออกไปเขาไหมท่านต้องเป็นคนทำรัฐมนตรียุติธรรมต้องเป็นคนทำผู้บัญชาการเรือนจำต้องนำเสนอ เรือนจำต้องนำเสนอ
ราชทัณฑ์
อธิบดีราชทัณฑ์
ใช่
ราชทัณฑ์เสนอยุติธรรม
ปลัดก่อน
ปลัด
อธิบดีราชทัณฑ์ไปเสนอปลัดยุติธรรมปลัดยุติธรรมจะเสนอรัฐมนตรียุติธรรมเพราะว่าจะเลย90วัน
จากปลัด
และ90วันตั้มพิชิตนับ คือ90
และพี่ชิดชัยมงคลบอกว่า
อ่า
เราหักเสาร์อาทิตย์ให้คุณวันพฤหัสละการเมือง 90ที่วันพฤหัส
ครับ ครับ
แล้วก็จะไปถามผู้ที่จะไปถามกันว่า ท่านจะเลื่อนไหม
อืม
ท่านจะเลื่อนไหมถ้าท่านเลื่อนท่านบอกว่าเลื่อนถ้าท่านไม่เลื่อนท่านเอาคืนกลับเข้าเรือนจำเดี๋ยวนี้
อืม
เดี๋ยวนี้เลยเดี๋ยวนี้เลยสวัสดีท่านผู้ชมทั้งทาง
ครับ
YouTube แล้วก็ทาง Facebook Live ของเรานะคะ
สวสมชายแสวงการครับพี่ปองยังตั้งคำถามอยู่ใน
อยู่ บอกว่า
Facebook ของท่านด้วยนะครับบอกว่า
ขอน้ำหน่อย
ทำไมก้าวไกล150คน ไม่มีใครตั้งคำถามเรื่องนักโทษชายทักษิณเลย
เอา น้ำขวดข้างนอกก็ได้
ก้าวไกล150คนไม่มีใครเคยตั้งคำถามหรือแสดงอะไรออกมาเลยในเรื่องของนักโทษชายทักษิณ
หรอ
ทำไม ก้าวไกลถึงเป็นแบบนั้น
ตกใจต้องให้ฉันตกใจไหม <laughs> ฉันต้องตกใจไหมไม่เห็นตกใจขอปากกาหน่อย
แปลกใจไหมล่ะ ไม่คือแปลกใจไหม
ไม่เห็นแปลกใจเลยตั้ง90วันมาแล้วเธอ100วัน100วันจริงคือไม่เห็นแปลกใจเลยว่าทำไมเขาถึงได้ไม่ถามถึงมันต้องมีเรื่องแหละ
คุณทักษิณอยู่กับพรรคก้าวไกลเหรอ
ก็คงจะต้องมีใครสักคนหนึ่งที่สามารถที่จะ ช่วยกันได้พูดกันได้หารือกันได้แหละ
ฮะ อืม
อย่างน้อยที่สุดอ่ะ
อืม
สุริยะก็จะต้องคุยกับธนาธรได้
จึงรุ่งเรืองกิจเหมือนกันเหรอ
จึงเรื่องเรืองกิจเหมือนกันไง
อ๋อ อาหลานเลยฮะหรือยังไงอืมครับ
เธอจะเอายังไงอ่ะเธอจะเอายังไงอ่ะฉันจะถามเธอหน่อยเธอจะเอาอะไรกับเขาอ่ะ เขาเจ็บกระแดกกระแดกกระแดกอยู่นั่นอ่ะที่ชั้น14เธอจะเอาอะไรกับคนป่วยเดี๋ยวนี้ชีวิตเธอเป็นอย่างนี้แล้วเหรอคุณบุญยอด
เอาความจริงไง